จังหวัดจันทบุรีนะคะจัดกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาประวัติศาสตร์จากแหล่งเรียนรู้ผ่านค่ายสัญจรชุมชนต้นแบบผ่านชุมชนย่อยที่สิบเทศบาลเมืองจันทบุรีค่ะ
จากเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทิศทางการขับเคลื่อนยกระดับเด็กและเยาวชนชุมชนต้นแบบผ่านชุมชนย่อยที่สิบเทศบาลเมืองจันทบุรีโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสื่อสารสะท้อนความคิดเห็นของคนทุกภาคส่วนในสังคมอันจะนำไปสู่การจัดการศึกษาที่ดีของจังหวัดจึงก่อเกิดโครงการต่อยอดค่ายสัญจรชุมชนต้นแบบผ่านชุมชนย่อยที่สิบเทศบาลเมืองจันทบุรีที่มุ่งเป้าไปที่เด็กๆในชุมชนกว่าหนึ่งร้อยคนเป็นหลักโดยการลงพื้นที่ศึกษาสถานที่สำคัญในจังหวัดที่มีจุดเริ่มต้นที่อาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนเมื่อรถรางของเทศบาลเมืองจันทบุรีนำคณะเด็กและเยาวชนจากชุมชนย่อยที่สิบมาถึงกิจกรรมได้เริ่มต้นขึ้นด้วยการสันทนาการจากคณะครูของโครงการครูสอนดีที่ให้เด็กและเยาวชนได้แบ่งกลุ่มเพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งกิจกรรมแรกคือการศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ที่อาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนที่ให้เด็กๆทุกคนได้เรียนรู้จากการระบายสีภาพฝึกให้เด็กทุกคนได้จินตนาการและระบายสีภาพตามแบบที่ตนเองต้องการพร้อมๆกับการอ่านเรื่องราวประวัติความเป็นมาของอาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนซึ่งนับได้ว่าโบสถ์คาทอลิกแห่งนี้เป็นโบสถ์ขนาดใหญ่ที่มีความเก่าแก่และมีความงดงามมากที่สุดในประเทศ
เรื่องของเด็กเนี่ยต้องพัฒนาเรื่องของกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่เนี่ยเป็นปัจจัย จากนั้นก็จะได้ในเรื่องของอความรู้ว่าบทของจริงกับบทที่เด็กเขาได้ลองระบายสีเนี่ย มันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอย่างน้อยก็ได้เห็นติดตาไปนะครับกิจกรรมเนี่ยให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้อย่างน้อยก็จะได้บอกถึงผู้ปกครองและคนข้างเคียงได้รู้จักว่าโบสถ์คาทอลิกแห่งนี้มีประวัติอันยาวนานชุมชนยุคแรกมาเนี่ยก็ตั้งแต่สมัย เมื่อสามร้อยกว่าปีที่แล้ว
จากกิจกรรมแรกที่เด็กและเยาวชนในชุมชนย่อยที่สิบเทศบาลเมืองจันทบุรีได้ออกค่ายสัญจรในครั้งนี้ก็สามารถสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความประทับใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากอีกทั้งยังสอดแทรกความรู้และได้สัมผัสแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่มีความเป็นมาอย่างยาวนานในจังหวัดจันทบุรีที่มีคณะครูจากโครงการครูสอนดีเป็นผู้ถ่ายทอดเพื่อยกระดับเยาวชนกลุ่มนี้ให้เป็นเยาวชนต้นแบบแต่ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมและแหล่งเรียนรู้สถานที่ต่างๆที่เยาวชนกลุ่มนี้จะได้ออกค่ายสัญจร